มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ กับต้มไก่ กับตำบักทั่ว อืม โอ้โหผัก ต้มไก่ครับ กับแจ่วเอาแจ่วมาทั้งปูดิล่ะบอสเอออืม
แก้วเข้ากลางลูก
อืม ให้ พ่อจับเดี๋ยวก็เฮียใส่หญ้าอีก อืม ต้มไก่บ้านแซ่บๆนำกันกับตำบักทั่ว อืม
ดอกบานไฟ
ตะวันไฟแก่เก็บทอง
กินแล้วมันเติดไร
อืมปูแล้วมา เราตามมา แล้วกินหอนยาแล้วก็เลยตามมา อืม
ป้ากูสิกินเบิดใช่ปะ กินหลายๆเนี่ย
กับแบ่งกับน้องบอลก็ได้แม่
อืมไป ไปไปนี่จังหน่อย
แบ่งกับ ปูก็ได้
พอ
โอเคมากินข้าวน้ำกันแซ่บๆพี่
หมดบ่
เบิดบ่
น้อง ต้มไก่ ต้มไก่บ้าน มากินข้าวน้ำกัน
พอกับแม่มันกินข้าวกับหยังล่ะ อัน
ไป
นี่แหม่
ฮะ
ต้มไก่คือกันติ
ต้มไก่ โอ้ยไก่เราบ่อึดพ่อใหญ่อ๋อง
โอ้ลงมาใส่ลูกลูก
ฮะนั่งรถลูก มาพี่น้องมากินข้าวกับ ครอบครัวแม่มะรีแซ่บๆ ตำหมกทั่ว อลังการ ย่ากินตำหมกทั่วป่ะนี่
กินก็ได้ดอก
เผ็ดเผ็ด
ยับไปหาอ้ายแน่นอน
เออเธอ ใส่กับตำหมกทั่ว
เผ็ดเผ็ดดิ
บ่เผ็ดบ่เล่น อืม อือหืออืมอืม อืม เพิ่มน้ำ อือหือ
มาเรีย
อาบน้ำ
อาบน้ำ
เอาตับหนึ่งกินมาตับ ตับ เอาไต ลูกชายบ่ได้กินตับเพราะว่าผมมัก มักบ่วะ อืม
อืม
เล็กหน่อยเล็กหน่อยคือมือบ่มักตับเนาะ
เด็กน้อย
อืม
เฮียนเฮาคือกันบ่กินตับจักคนเด้
อืม บ่คือสมัยก่อนเนาะครู
อืม
โอ้สื่นตาเลย ทั้งเผ็ดทั้งสม
งั้น
อืม สื่นตาเลยตัวก่อน
นี่บ่แม่ ตำทั่วเหรอ
อืม ลองซิมึงยัง
อืม ก็ ออกเปรี้ยวๆนิดนึง เพราะว่าเป็นอย่างคือบ่มักตับเด้อ
อืม
มันบ่คือสมัยก่อนนะ ครับตา
อืม
มันมีแต่หลายซุมื้อ
ครับผม เพราะว่า ซุมื้อไปซื้อมาดิล่ะ อัด เป็นโลเนาะ
อืม
เจ้าสิกินมันไหน
เขาบ่ได้มันซ่อนนำ
อืม
มีแต่บักดอนน่ะมันมัก
อืม
มาพัดมาทอดมาพัดมาทอดอยู่หั่น มันมันมักกันตับ
มื้อเช้านี่ก็
เพียลูกมัน ลูกมันบ่ใครกินข้าวเลยหรอ
กิน กับหลาย ไอพี่มันมากินอ๋อ
กินแล้วหรอก
อืม มันกินทุกอย่างอ่ะ เนาะ
อืม กินได้ทุกอย่าง
อืม
มันจอย
แต่ว่าตอนนี้มัน
มันผอมนะคือผอม
อืม
บ่อ้วน
เพราะว่ามันไปโรงเรียนเนี่ยเฮ้ย
มันจะนั่ง
มันผอมมันจอย
อืม มันบ่ได้มันมันบ่ได้กินนมตลอดเด้อ
มา
พ่อเอาบ่เนี่ย
อืมเฮ้ย
เผ็ด <laughs> ปูกับยากินเผ็ดบ่ได้
ที่พักลี
อืม
เยอะบ่
เยอะเอาไหม
อืม บานไผ่กินไหนแม่ จับเด้อ
ดอกหวานไฟแก่
อืม
ท้อง
เราไม่เคยกิน
อืม
เป็นยาเลย
มันเป็นยาก็
เป็นยาบ่
อืม
อืม
อืมกินกับปลาแดกจ้ะ
อืม
อืม
เป็นยาเลย
อืม
กินได้
อืม
เป็นยาก็
จำตัวละ
กินกับตำทั่วก็ได้บ่กินกับปนกับแจ่วได้เหมือนบ่พ่อ
ได้ คนแก้วได้หมด
อืม
อือหือแม่ สีกปลาแดกอีกแล้วพี่น้อง
ปลาไป
อืม
มันกินกับลุงแดง ปลาแดกเข้าตัว
เมาแล้วบ่ทันได้ลุกบ่ทันได้ลุกออกมาบ่ทันได้ลุก
รสชาติ
หอม
อืม
หอม
อืม
เป็นยา
โอเคนะ
ถ้าคอยแต่นอกข่อยมักย่ำเจ็บท้องมันปิ้งใส่ไก่นะ
เออ อืม
ปิ้งใส่กบใส่ไก่ใส่ปลา
มักใส่ดีเฮ้ย
อืม น้องเขาบ่มักแต่ข่อยมัก
อืม
เพราะว่ามันหอม หอมแบบเย็นๆน่ะนะ
อืม
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นมักปิ้งใส่ไก่กิน ยามบ่สำบาย
เอาแม่ เนี่ย
บักผู้หนึ่งอยู่
เล็กสีเดียวปลาแดกหลาย
บักหนึ่งเลย
แซ่บ
ฮะ
บักหนึ่ง
เพื่อ
ผู้หนึ่งลูกอีเดือนบ่
อืม
มันไปใหญ่มันคือมันมากิน
กินข้าวบ้านพุ่นจ้ะ
กินน้ำตาเลย
อ๋อ
อืม
อืมไปจอย พี่องก็เรียกจอยกินข้าวกับหยังครับ
ต้มต้มไก่ก็ได้
อืม
อ้อ
มืออื่นเด้อมึงบอกพอมึงเด้อ มืออื่นตาสิไป
อืมไปไปทำหน้าซอยเลย
เออตาสิไปดำหน้าซอยเด้อ
เรื่องถามหาอยู่
อืม
โทรมาถามหาอยู่
เมื่อกี้ขอไปถามหาครับ
อืม มันถามหาเพราะว่าเลยเงี้ยข่อยคุยกันกับพี่หมากว่า
อืม เป็นไงบ่มาบ่ฮะ
เป็นไงมาบอกแล้วบอกเมียว่าถาม คุยว่า
มาอยู่ เอ้า สิมาหาเจ้าอยู่จัง คือบ่พาแล้วมาเหรอ อืม มือนข้างอย่างอีก
ก็ไปส่งอืม
อืม
ถามไปซื่อ
บอมนังเรียนอีก อืม มือเลิกเที่ยง
มื้ออื่นเลิกเที่ยงบ่ พวกหลานเลิกเรียน
อย่างวันจันทร์สิรอเที่ยงได้
นั่นจันเนี่ยเขาว่าข้านหนูอื่น แล้วว่ามันนี้วันอาทิตย์แล้วว่ะ เนี่ย
วันอังคารมื้ออื่น
มันต่อยยังเลี้ยงยังไง
จักไปให้ลูกกับหลาน
อืม อืม มันบ่กินผักของมันเลย ส่วนคา
มื้ออื่นวันอังคาร
มันบ่กินคานิดหน่อยกินอย่างเงี้ยเอา เอาคามา เอาแม่ แม่ เอา
เอาไป
อืมให้มันกวมใส่อีก หยอกกันใส่เส้นบะเข่าเนี่ยก็
เดี๋ยวมืออื่นสั่งนมให้เจ้าไป
น้อง
ฮะ
พวกนมนะ
โอ้
แต่ว่าจักสิได้บ่ได้
ย่าง ย่าง
อืม
ย่างย่าง
อย่าง
อืมแล้วว่าถ้ามันงามเราก็สิเอาไว้ให้แต่มันบ่งามมันก็บ่ไว้ให้
อืม
แล้วเบิ่งง่วงก่อนแล้วว่ะ
ทางสั่นก็สิเอาหนังเออก็สิเอาหางมาให้เจ้าเพราะว่า
อืม
ตาแล้ว ปูแล้วมัก
มันหยาบ
เอาหยา
มักกันนั่น
ต้มก็เปื่อยก็ได้แล้วมันว่าหยาบหนังเป็นกรุบๆนะพอ
อืม
อืม
อืม อือหือ ผมเฮ็ดนี่สุดยอดกว่า อันนั้นผมใส่
บ่บ่เผาบ่เผา
บ่เผา
เขาบ่เผา
แต่ว่า
แต่ว่ามันมันบ่หอมคือยัง
เด้
อืม
ขาเห็ดเหรอแต่ว่ามันแสบมันกรุบ
ผม พอเห็นเนาะ
ๆมันขาวๆนะพอ
แต่ว่ามันขาวแบบแบบเขาเฮ็ดขายนะแม่
เขาเผาเขา ขูดออก ขูดออกคือจังมันหมูนี่ไหม
อืม
อืม
เขาไปลวกของห้อนเราก็ขูดลูกออก
ขนบ่มีเลยพ่อ
อืม
แต่ว่าถ้ามันนั่นมัน มันบ่ได้กินแบบอืม
บ่กินไฟ
อืม
มันต้องมีกลิ่นควันไฟหอม
อืมแต่ว่ามันก็แซ่บในสมัยใหม่นะ
ๆอืม
บ่แม่นหางน้อยเลยเขาเขาซื้อมา
แม่ไปตัดอันนั้นเลยพ่อ
เออเสียดายเลย
เนี่ย นี่มัน
กูดูดอ่ะ
ที่มันปนแม่ไปตัดออก
ม่วงแซ่บ
เพราะว่าเขาสิเผาเขาไปตัดหางสุดมันออก
เออ
หางสุดมันแม่
ก็ตัดออกเนาะ
ม่วงแซ่บด้วยนะ
มันแซ่บมันแซ่บอยู่หั่น
เนาะ
เออ
ตัว
ม่วงแซ่บอยู่
ผมก็เลยบอกกล่าว
เขาก็ จักเหลวว่าเขาสิเผา
ตัดทิมเลย
จักจัก
ผมก็ทิมเลย
จักเอามาหยังว่าซั่น
ก็ไม่ย่างไปว่าซั่นน่ะ
อืมย่างไปแม่ตัดแล้ว
เพิ่นยังไหนว่าอันไปบวกให้ยายเขาให้ยางว่าซั่นว่า เธอตัดคนอันนั้นออกแล้ว
สองหางได้หม้อน่ะ
อืม
หม้อแกง
หางเดียว ร้อยห้าสิบบาท โลละ โลละจะบาทเหรอ
อืมมันใหญ่เด้มันเอาใหญ่
ต้อง
อืม
ไหม
เอาไงได้ฮอดเงาได้ฮอด
โอ้งัวงัวแมวงัวแมวงัวแมวได้น่ะ
เงาพี่เลย บ่แม่นได้เงาคือจังบ้านเฮาเลยอืม
เงาหางเออได้เงาหางเลย
ได้ทั้งกบกระโนนมันเลย
อีเหรอลูก ฮะ
เข้าอีกเด้อบางหวาน
อีหลา
อ๋อคืออิ่มเร็วเถอะ
กินนมปังกับงาเลย
อืม กินขนมหลาย
อืม
ไม่กินเขาก็ได้
เออไปเอามีดกับบักม่วงมาให้ยา
อืม
อืม
แม่ลืม บักม่วงสุกในตู้เย็น
แม่เอาเข้าอยู่บ่ เอาอีกเร็ว
เอาม่วงสุกเขา เอาม่วงสุก เจียวจะเอาให้
อื้อหือแก้วขายบ่ออกเพราะว่า
เพิ่นจักปีจังเอิ้นเพิ่นเสี่ยว
ตำบักทั่ว
อืม ปีเดียวกัน
แต่คนมาเพิ่นก็มาถามอยู่
อืม
ข้อยก็บ่รู้จักว่าเป็นเสี่ยวกัน
ต้องถามเนี่ยแต่คนเมียบ้านเราก็ยังถาม
อืม
เนาะ
อืม
เขาก็เอิ้นเราพ่อใหญ่นั่นล่ะว่า
เอาคนนี้นะ
อืมกับพ่อใหญ่แล้วเนาะ
อืม
เป็นไงแหละเพิ่นก็เป็นพี่น้องคุณ
อืม
อืม
พ่อ ตั้งพ่อ
ยังบ่น
เอามีดมาให้ยาไว้ลูก เอามา
เอา
กิน
ใจต้มไก่
ยังกลับลูก
ดีใจต้มไก่
อืมกินอยู่ลูกกินเยอะหลาย
ดิบก็มีเพิ่น
เดี๋ยวมืออื่นปูเลี้ยง ปูเลี้ยงอีกอยากกินหมูกระทะบ่เดี๋ยวปูเลี้ยง
ถือเลขเหรอ
บักม่วงใหญ่ซั่นบ่
อืม มะม่วงอันนี้มัน
ถือ
หวานอยู่ดอกนะจ๊ะเนาะ
ไปเอาเงินด้วย
อืม ไม่สุกอืมไม่อัน
กูให้สองร้อย
ไป
น้ำอื่นย่าง อืมมันบอมมาอยู่
เอาเรื่องไปเฮ็ดกัน
อืม
มองมองไงอย่างงามนี่
น้อยไป
อืมเห็นเขาสั่นอยู่เนี่ย
ตัวอย่างไป
สั่นอยู่เสร็จ
เขาเองมาลูกจอย
เอาเลยนะ เอาเลย
กินได้หลายต่อยอืม
จุดไป
มันยังผู้น้อยผู้จอย โอ้ยลูกเอ้ย
จอยบ่แม่นต่อย
จอย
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 อืม
จอยซันจอย
อืม
ไอซันจอย
<laughs> มันด่า
รอ รอที่สุดแห่งบ้านสร้างมิ่ง
จอยแม่ก็จอย จอย เอิ้นจอยยังพอดี
บ้านสร้างมิ่งก็รอกว่าหมู่
เอาขอไม่นะบ่ ตอนหนึ่งลูก เอาให้แม่พอ
อืมพอแล้วสองเทื่อ
นิดนึงนะเครื่อง
กลัวอยู่บ่
ให้ปูนะ
อืม
เครื่องซอสโอเคพอ
อืมกูก็เช้ากินมันมาอืม
เล่นนะ
ได้หน่อย
ยายอิ่มหรือบ่
ง่ายบ่
อิ่มแล้ว
เอาไม่แม่ซะเบิด
เอาไม่ให้แม่มา
หน่อยนะ
มือจังหนึ่งเขาวเหนียวเอาใจลูก
เอาอืมใกล้ให้ร้านแล้ว
แม่
พ่อเอาอีกบ่
อืม
ต้นจะน้ำเอาเนี่ย
หอย
เอาปะ
อืม
เต็มไหม
ฮะ
บ่เอา
เอาลูกเอา
เอาของเขา
เดี๋ยว ไปเด้ผักหมูขาอ่อนบ่มีใครกินเลย
อืม กูกินบาดนี้มันถือแต่หัวยังไข่กูเล่นบ่ตัก
อ๋อ อืมขาอ่อน อืม โคตร work เลยกินกับเนี่ย นั่นแม่
พอดี
เข้ากันครับพี่น้อง
แม่ เจ้ารัดมากว่านี่กูก็ตัดงานน่ะลงอีก
อืม
มัน
แต่งงาน
เอานั่นมันฟาดเหี้ยนแม่เฒ่า
โอ้ย ว่าเอาไว้นั่นให้ลูก
มันฟาดเหี้ยนก็เลยตัดลงอีก
หมากมันเต็มอยู่เพิ่น
หมากมันหลายบ่ล่ะ
หมากมันหลายอยู่
เก็บเอาบ่หรอกบอกแล้วบอกเก็บเอาแล้วบอก
กองเก่งเพ่ง แม่โทรัสเก็บเอาหมด
อืมก็เก็บเอามันบ่เสียหลัง
เมื่อเพิ่นหน่อยกินกับน้ำอุ่นน้ำมื้อเช้า
มันมันอันตำ
ไปกิน
โอ้ยบ่ได้
นั่นอยู่ทางเชียงนาน่ะ
กูบ่ได้เก็บแล้ว บ่ได้บอกบ่บ่บอกกูก็บ่เก็บ
ล้างท้อง
ต้น บะกูดไง
ต้นไง
อืม
เอามาใส่มาทีละมันสูง
เพราะว่ามันความเฮี้ยนปูอยู่เพิ่นก็เลยตัดออกมันเสียดสังกะสีเพิ่น
หน่วยโดกโดกบอล
เฮ้ย
เฮ็ดตากไว้คือจังเงิน
อืมจับผิวได้ป่ะแม่
กูว่ามันสิหมดอยู่สิบ่ทันได้หมดติว่าซั่น
คือจังลุงแดงว่า
อีนวล
เบิดแล้ว
เบิดแล้วเพิ่นซื้อ
ก็เลยว่า โอ้ยจักสิเอาไปหยังมันเขาบ่หมดดอกพอ
เบิดแล้วเบิดนี่ล่ะ
อืม
ใบมะกรูดแหม
นะ
เอา
มันก็มาให้มันที่สองสามเทื่อแล้วเนาะสามเทื่อ
อืม
จังว่า มึงน้อยลงไปแค่ที่
ขี้เกียจขี่รถไกล ปวดดาก ถ้าไปนอนโน่นไปอยู่ ถ้าไปแล้วกลับมาขี้เกียจไป
ตอนนี้เอาไหมลูก
ไปถึงก็เฝ้ากลับ
มันเร็วเกินไปติ
อืมเราก็ไม่ได้กิน
ให้ก็
อ่าอยากกินเหล้ากินยาก็บ่ได้กิน
อืม อืม บ่ท่านได้กินเหล้าจ้อย
อยู่ไส
ที่บ้าน
บะม่วงน้ำยายลูก ลูกแบบ
เจ้าหลวงม่วง
ยังแบบ ผัก
ก็ไปบ่ได้
ก็ผ่าแม่ ปูนะลูก
นะครับมันตัวขาว
อืมน้ำไม่ปูนะมัน มันเข่าแซ่บๆบรรยากาศบ้านๆเนี่ย อือหือ แม่สีประเดี๋ยว เอาไปลอกปอเต็มเลย
เนี่ยเรา ได้ปลาเราใส่เบ็ดอันลูกเคยเราใส่เบ็ดซ้ำแขนนี่ล่ะ
อืม
ไป
ก็ยัง
ไปลูก
ไปไงอันนี้
อืม ลูกลูกเล่าหรือลูกเขยเล่าละ
ลูกหัวแล้วบอก
ใส่เบ็ด
เคย
เขาเลยเอาให้มา ไปปนแรงว่าซั่น
ลูกเราไม่ยิ่ง
ฮะ
ลูกเราไม่ยิ่ง
ลูก
หน้าเราอยู่ทางไหน
เลยน่ากว่าไป
อืมพูดมา
หน้าแก้มทางอ่ะ นี่ไหม
เราถาม
หน้าที่
เราถามว่าใส่อยู่บนใดล่ะมันไปใส่บนใดให้ก็ไผ่ล่ะเท่าว่าซั่นเมียว่า
ทางมันกุดเห็นไหมเถอะ
ย่าน
อืม
เลยหน้ากว่า
กูก็บ่กิน
ฮะ
จ้างกูก็บ่กิน
เป็นไง แล้วก็ไปเลย
ให้ก็ไผ่อยู่อันนั้นล่ะ
โอ้ยหน้าคำเพิ่นอยู่ไกลเนาะ
พูดหน้าเพื่อนอยู่พุ่น
เดี๋ยวว่าให้นั่น
บ้า เออเอาหน่อย ให้ก็ไผ่น่ะเท่าว่าซั่น
อยู่หันมันไม่ก่อภัยด้วยล่ะ
ฮะ
นี่
มี
หน้าเพิ่น
เออ
อืมแซ่บๆพี่น้อง โอเคครับผมครับที่ติดตามแมมเลยควรบ้านกินเขาครับ งานแซ่บๆสวัสดีครับ